สวัสดีครับ ต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะเข้าสู่ Money Biz ครับ กับผมแจ็คสุพนานิตมนตรีครับ
ครับกับผมบุ๊กธนเวช จัญญานุจิตครับ
อ่ะวันนี้ชวนคุยกันหน่อยนะฮะหลังการประชุมครม.เสร็จสิ้นไปจริงก็มีบางประเด็นที่เก็บตกจากครม.เศรษฐกิจเมื่อวานนะฮะวันนี้จริงๆเมื่อวานเนี่ยก็มีสามเรื่องด้วยกันสามเรื่องใหญ่ๆและจริงๆมันจะมีมีลูกพ่วงท้ายนิดหน่อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาปาล์มไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมที่ปิดตัวเยอะ
ใช่ครับ ครับออกแพ็กเกจมา ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาหนี้เสียที่อยากจะให้กลุ่ม เอส เอ็ม อี เนี่ยเข้าถึงแหล่งเงินกู้แหล่งสินเชื่อได้มากขึ้นแล้วก็
เข้าถึง แหล่งเงินกู้ ครับ
มาตรการเรื่องสินเชื่อตรงนี้แหละมันก็
พ่วงมาที่ครม.
พ่วงมาผ่านมติครม.วันนี้ก็คือจริงๆก็เป็นเสียงสะท้อนมาสักระยะหนึ่งแล้วสำหรับเรื่องของสินเชื่อที่ผู้ประกอบการ
ครับ
เอส เอ็ม อี หลายคนเนี่ยก็ฝากฝากบ่นมา ว่าเอ๊ะแหมอยากให้ฉันเข้าไปเป็นหนี้ในระบบอยากให้ฉันได้เงินอยากให้ฉันเนี่ย จ่ายดอกเบี้ยถูกๆ
อ่าฮะ
แต่ฉันเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อเงินกู้ในระบบได้เลยติดต่อธนาคารก็ขอเอกสารเยอะเหลือเกิน
อ่าครับ
ขอนู่นนี่นั่นเงื่อนไขในการเข้าถึงสินเชื่อยากพอสมควร
ครับ
เขาก็เลยบอกว่า ลองให้ ธนาคารลองไปผ่านบสยเป็นเหมือนบริษัทในการค้ำประกันสินเชื่อ
อ่าครับ
คือแทนที่ตัวเองเนี่ยอาจบางบริษัทเนี่ยเครดิตอาจจะไม่ดีโดยเฉพาะในช่วงที่ เจอภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนาะเวลาไปยื่นกู้เขาบอกโอ๊ยเครดิตคุณไม่ดีเท่าไหร่เขาก็ต้องหาคนมาค้ำประกันสินเชื่อให้
ครับ ก็คือเอาบสยมาค้ำ
เอาบสยมาช่วยค้ำแล้วก็คุณก็จ่ายค่าธรรมเนียมการค้ำเนี่ยให้กับทางบสยซะส่วนหนึ่งอ่าแล้วอย่างน้อยๆคุณก็สามารถไปกู้เงินในระบบได้
อ่า ครับ
อ่าตรงนี้ก็ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ออกมาช่วยบรรดาของ เอส เอ็ม อี ที่จะออกมานะครับ
ใช่ครับ
อ่าทีนี้ย้อนกลับไปในที่ประชุมครม.เศรษฐกิจเมื่อวาน
ครับ
ออกเป็นสามแพ็กเกจใหญ่ๆที่เขาบอกว่าตั้งเป้าไว้อย่างน้อยๆ GDP ปีนี้ต้องโตให้ได้สัก สามเปอร์เซ็นต์
ใช่ แต่คนทั่วไปอาจจะฟังแล้วงงๆ มันเกี่ยวอะไรกับชีวิตฉัน
อ่า
GDP สามเปอร์เซ็นต์
อ่า GDP เป็นเหมือนเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรศักยภาพในการทำรายได้ของประเทศนั้นๆ
ครับ
ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศใช่ไหม
ครับ
มันคือสิ่งที่ในประเทศนั้นทำธุรกิจทำอะไรก็แล้วแต่มันเกิดรายได้เกิดมูลค่า
ครับ
เท่าไหร่ตีเป็นเม็ดเงินมูลค่าเท่าไหร่แล้วถามว่ามันโตขึ้นหรือลดลงเนี่ยมันก็จะมูลค่านั้นนะมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงจากปีก่อนหน้าเทียบกันปีต่อปี
ครับ ครับ ก็เหมือนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางเศรษฐกิจแบบหนึ่ง
อ่า
ก็คือเป็นไอการประกาศว่าจะให้เป็น GDP โต สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือการตั้งเป้าของรัฐบาลว่า จะมีการบูสต์เศรษฐกิจตามมา
ใช่คือตอนไตรมาสแรกเนี่ยเราเศรษฐกิจเราโตไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราเคยจัดใน
ครับ
Money Biz เหมือนกันเนาะเท่ากับว่าเราเนี่ยก็ถามว่าโตขึ้นไหมโตขึ้นแต่โตแค่
ครับ
หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า มันก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะมันพอหรือไม่พอจริงๆมันต้องไปเทียบกับเงินเฟ้ออีกว่าเออเศรษฐกิจมันต้องโตให้ทันกับเงินเฟ้ออืมอ่า
ครับ อ่า อ่าก็ทีนี้ก็ยุ่งยากเลย
ใช่แล้วพอ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าถ้าคาดการตลอดทั้งปีเนี่ยเศรษฐกิจเราจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ ถึง สองจุดห้า
ครับ
รัฐบาลบอกเฮ้ยไม่ได้ สองจุดสี่สองจุดห้า
ไม่ได้
มันไม่พอมันจะไปพอยาไส้อะไรคนทำมาหากินมันต้องจริงๆรัฐบาลเคยคิดไว้ถึงว่า แต่ละปีอยากให้ GDP โตได้ ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่านั่นคืออันนั้นอันนั้นเป้าหมายระยะยาว
อันนี้เป้าหมายที่รัฐบาลเคยเคยวางไว้ ใช่ แต่เอาปีนี้เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกัน soft ๆเอาสักสามก่อนลองดูว่าสามให้ได้
เอาสามก่อน เอาให้ถึงสามก่อน
มีสามมาตรการที่ออกมาฮะคุณบุ๊กเมื่อวานเนี่ย
ครับผม
เรื่องแรกเนี่ยก็จะคล้ายๆที่เราเคยคุย เขาบอกว่าการท่องเที่ยวเนี่ยคือฮีโร่ของประเทศไทย
เป็นหนึ่งในเศรษฐกิจอ่าเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจของไทยเป็นตัวหลักหนึ่งในหนึ่งในตัวหลักเลย
ใช่ เขาก็เลยมองว่า เอ๊ะ ตอนนี้เนี่ยเขากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเขาประเมินตัวเลขนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปี หกเจ็ด เขาคำนวณไม่รู้หลักสูตรเขาคงมีวิธีคำนวณของเขาแหละ
อ่า ครับ
เด็ดเคาะมาแล้วตัวเลขน่าจะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ด ล้านคน
ครับ
เขาบอกว่าถ้าเกิดเราอยากขยับ GDP โตขึ้น เราต้องทำให้คนเข้ามามากกว่า สามสิบห้าจุดเจ็ด ล้าน
อ่า
ขอสักอีก หนึ่ง ล้านได้ไหม ให้กระทรวงการท่องเที่ยวไปบูสต์หน่อย
ก็เป็น
ไปปั๊มหน่อยปั๊มหัวใจ
ไปไปตั้งเป้าไปตั้งเป้าให้สูงขึ้นอีก
อ่าไปออกแพ็กเกจอะไรก็แล้วแต่ไปกระตุ้นวีซ่าฟรีจะทำอะไรก็แล้วแต่
ครับ
แต่ต้องดึงคนเข้ามาให้ได้เพิ่มอีก หนึ่ง ล้านคน จาก สามสิบห้าจุดเจ็ด ต้องเป็น สามสิบหกจุดเจ็ด ล้านคน ถ้าทำได้ก็บอก
ใช่ครับ
GDP จะขยับอีก ศูนย์จุดหนึ่งสอง แหมดูขยับแผ่วๆเหลือเกิน
นะแล้วก็เป็นเป็นตามมาถึงวันนี้ก็คือตัวของผู้แทนการค้าไทยก็ไปหารือกับประธานหอการค้ารัสเซียไทยด้วยเพราะว่า
อ่า ครับ
เพื่อที่จะหนุนเป้านักท่องเที่ยวชาวรัสเซียให้ถึงสองล้านคนในปีนี้
อืม
ก็คือจะจะทำให้ได้รายได้ประมาณ หนึ่งจุดสาม แสนล้านเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยนักท่องเที่ยวรัสเซียทั้งหมดที่มาไทยอ่ะปีหนึ่งเราจะได้รายได้จากนักท่องเที่ยวรัสเซียประมาณประมาณ เก้าหมื่น กว่าล้าน
ครับ
เขาจะพยายามบูสต์ขึ้นไปอีกก็ได้เริ่มสตาร์ทแล้วที่รัสเซีย
อืม อ่า เดี๋ยวรอดูว่านักท่องเที่ยวรัสเซียจะกลับมาท่องเที่ยวบ้านเราคึกคักแค่ไหน
ครับ
คือเดิมเนี่ยเราฐานฐานใหญ่เราคือจะเป็นจะเป็นจีนกับรัสเซียฐานใหญ่เราแต่ว่าในช่วงหลังโควิดที่ผ่านมาก็จะเป็นมาเลเซียที่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ อ่าครับ
แล้วตอนหลังจีนเนี่ยเพิ่งมาเพิ่งมาต้นปีนี้
ครับ
แต่ว่ารัสเซียเนี่ยก็จะกลับมา
อืม
แต่ก็รอดูว่ามันจะกลับมาได้มากแค่ไหนอ่าหลังจากการไปเจรจาไปพูดคุย
ครับ
จริงๆก็ต้องไปดูหลายๆมาตรการในการจูงใจให้เขามาด้วย
อ่าครับ
ไม่ว่าจะเป็นความสะดวกสบายในการเดินทางวีซ่าฟรี หรือว่าแพ็กเกจมาแล้วมันมีแรงดึงดูดใจอะไรมากน้อยแค่ไหนที่จะ return กลับไปให้นักท่องเที่ยวที่กลับมาอ่ะเอาเป็นว่าหนึ่งมาตรการคือมาตรการเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ ครับผม
นะมาตรการที่สองฮะการเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐ
ใช่อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน
อ่า
engine ทางเศรษฐกิจที่หลายคนอาจจะไม่ทราบเพราะว่ามันมันก็คือการปล่อยเงินเข้าไปสู่ระบบโดยผ่านหน่วยงานภาครัฐทั้งหลาย
ใช่ คือปกติเวลาเราคุยตัว GDP เนี่ยมันก็จะมีการบริโภคภายในประเทศ
ครับ
นะการท่องเที่ยวการส่งออกนำเข้าอะไรต่างๆ แล้วก็หนึ่งในตัวที่เราคุยกันก็คือการลงทุนการใช้จ่ายภาครัฐ
ใช่เพราะเขาบอกว่าเป็นเอ่อตอนนี้งบลงทุนของภาครัฐมีอยู่ประมาณ
อ่า
แปดจุดห้า แสนล้าน
อืม
คิดเป็นสัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีซึ่งเบิกจ่ายได้ตอนนี้ประมาณแค่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เองซึ่ง
อืม
พูดตรงนี้หลายคนที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงเศรษฐกิจหรือแวดวงข้าราชการก็ยังงงว่า
ครับ อ่า
แล้วงบลงทุนคืออะไรหมายถึงภาครัฐไปลงทุนอะไรเหรอ
อ่า ใช่ไปเล่นหุ้นหรือเปล่า
ซึ่งมันซึ่งมันไม่ใช่คือ
ไม่ใช่นะ
คือตามตามกฎหมายหรือตามตามระเบียบราชการนะครับงบประมาณรายจ่ายของหน่วยงานภาครัฐทุกอันมันจะแบ่งได้ประมาณห้าอัน
ครับ
เช่นงบบุคลากรอันนี้ทุกคนฟังแล้วเข้าใจแน่นอนงบบุคลากรคือ
อ่า เป็นรายจ่ายประจำเงินเดือน
คือเงินเดือนของทุกคน
อ่า
แล้วก็มีค่าจ้างทั้งหลายพวกพนักงานลูกจ้างของรัฐที่ก็ต้องจ่ายเหมือนกันทุกเดือนอันนี้มันเป็นงบที่แน่นอน
อืม
แล้วก็มีงบดำเนินงาน
ครับ
อันนี้คนฟังก็จะงงแล้วงบดำเนินงานคืออะไร
อืม อืม
มันก็จะเป็นพวกการเบิกค่าเช่าบ้าน การเบิกเงินช่วยเหลือต่างๆของของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อืม อืม หรือว่าเงินทำงานอะไรต่าง
แล้วก็
ๆ ก็อยู่ในส่วนนี้
ใช่มันจะมีงบที่แยกออกมาอีกก้อนหนึ่ง แล้วก็มีงบลงทุน
อืม
ไอ้งบลงทุนเนี่ย ถ้าอธิบายแบบภาษาชาวบ้านก็คืองบซื้อครุภัณฑ์
อืม
งงอีกแล้วครุภัณฑ์คืออะไร
เนี่ย เก้าอี้โต๊ะ
เก้าอี้โต๊ะคอมจอทั้งหลาย
อะไรเนี่ยอา อา
ทั้งหมดที่หน่วยงานสมมุติถ้าเป็นกรมประชาสัมพันธ์เราต้องซื้อคอมเพื่อมาทำงาน
อา
เราต้องซื้อโปรแกรมเอามาตัดต่อเราต้องซื้อกล้องเอามาถ่ายงาน
อืม
ซื้อไฟเหล่านี้คืองบลงทุน
งบลงทุนอืม
หรือ อ่าหรือแม้แต่การสร้างตึก ใช่บางหน่วยงานจะมีการทำตึกใหม่ทำอาคารใหม่อะไรเงี้ยนี่ก็คืองบลงทุน
ใช่ อืม
ซึ่งมันเป็นงบที่เยอะมากในในงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ใช่
ซึ่งก็ต้องรีบเบิกจ่ายออกไปให้เร็วที่สุดเพื่อเอาเงินนะกระจายลงไป เพราะว่าการทำแบบนี้มันคือการซื้อกล้องเราก็ต้องเอาเงินไปจ่ายเพื่อ
ใช่ อืม
ให้ผู้ประกอบการได้เงิน
ใช่ พอผู้ประกอบการได้เงินเขาก็ไปหมุนเศรษฐกิจ
ถูกไหมฮะ
เขาก็ไปจ้างลูกน้องเขาต่อ
ใช่
เขาไปซื้อวัตถุดิบมาผลิตกล้องต่อ
ใช่
อะไรก็ยิ่งถ้าเกิดเป็น
ใช่ครับ
สมมุติว่าเป็นกล้องสัญชาติไทย อย่างเงี้ย มันก็ไป
อา
ไปอุดหนุนโรงงานในประเทศไทย Supply Chain
หรืออย่างน้อยเขาก็ได้กำไรใช่ไหมครับหรือว่าการสร้างตึกก็เงินก็ลงไปสู่แรงงานลงไปสู่ผู้ประกอบการพวกรับเหมาก่อสร้างก็เงินก็จะออกไปสู่ระบบแล้วก็จะมีงบอื่นๆเช่นงบเงินอุดหนุนงบรายจ่ายอื่นพวกเงินราชการรับหรือว่าอันนั้นก็จะอีกประเภทหนึ่งเราเราจะไม่พูดถึงเพราะว่ามันไม่ใช่ส่วนสำคัญตรงนี้แต่ว่า
อืม ใช่ อืม ใช่ อืม
เงินงบอุดหนุนก็มีเช่นอ่าหน่วยงานรัฐบางอย่างครับต้องเป็นสมาชิกองค์กรระหว่างประเทศเงินงบอุดหนุนตรงนี้ก็จะเอาไว้จ่ายค่าสมาชิกเช่น
อา อืม
สมาชิกองค์กรระหว่างประเทศของของสื่อเราก็จะมีพวก เอ ไอบี
ไอบี
ดีเอ
ยูอา
บี ยู อะไรเงี้ยเขาจะมีค่าสมาชิกรายปีซึ่งเราก็ต้องกันงบเอาไว้โอเคงั้นจบเรื่องงบลงทุนต่อฮะ
อา อืม อาแต่ว่าโดยหลักการเนี่ยต้องเข้าใจว่างบปีนี้มันช้ากว่าทุก
<chuckles>
ๆ ปีอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เนาะแล้ว ท งบที่เราใช้จ่ายมา แปด เดือนเนี่ย มันเป็น เขาเรียกว่างบทดลองราชการ คืองบที่
ออกไปก่อน
ออกไปก่อน แล้วก็ไปดูว่าปีก่อนเนี่ยเราใช้เท่าไร เราก็จะพยายามใช้ให้มันอยู่ในเรตประมาณนั้นแต่ในหลาย
ครับ
ๆ หน่วยงานเนี่ย เท่าที่รู้มาคือเขาบอกว่า สี่ เดือนหลังเนี่ยจะเป็นงบก้อนใหญ่
ครับ
โดยปกติ สี่ เดือนหลังเนี่ย อ่า มัน ถ้าเราใช้เวลา สี่ เดือนในการใช้จ่ายเนี่ย งบมันจะไม่ใช่แค่ สี่ เดือน
ครับ
กลายเป็นว่าเราจะกันงบประมาณ หก เดือนถึง เจ็ด เดือน ที่จะมาลงกันในช่วง สี่ เดือนหลัง ในสำหรับปีนี้เป็นพิเศษนะ
อะฮะ
คือหมายความว่า แปด เดือนแรกของปีเราจะใช้แบบประหยัดกระเบียดกระเสียรใช้นิดใช้หน่อย เงินก้อนใหญ่ๆเราจะยังไม่เอาไปเขียนงานหรือว่าเขียนโครงการอยู่ใน แปด เดือนแรกสำหรับปีนี้
ครับ
ในหลายๆหน่วย ปีหลายหน่วยเขาบอกว่าเดี๋ยวฉันจะใช้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยใน สี่ เดือนท้ายนี่แหละ
หลายคนอาจจะงงว่าคืออะไรคือหมายถึงเวลาราชการราชการจะเอาเงินออกมาใช้เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไปกดแล้วก็เอามาจ่ายนะครับมันต้องไปเขียนโครงการว่า
อ่า ครับ อาต้องเขียนแผนโครงการอืม
จะเอาไปทำอะไรวัตถุประสงค์คืออะไรใช้เมื่อไรใช้กี่บาทแล้วก็
ใช่
ขออนุมัติเพื่อที่จะดำเนินงานออกมา
อา ใช่ ซึ่งปีนี้ที่ผ่านมามันใช้แบบกระเบียดกระเสียรตัวเลขงานงบ
ครับ
งบลงทุนภาครัฐต่างๆมันก็เลยแบบไม่ค่อยลงไปสู่ระบบเศรษฐกิจเท่าไหร่อ่าเดี๋ยวสี่
ครับ
เดือนหลังเนี่ยมาดูกันว่า อ่า พอเขาจะไปเร่งรัดมันจะบูสต์มากขึ้นแค่ไหน
จะบูสต์ได้ขนาดไหน <chuckles>
แล้วก็ตัวสุดท้ายฮะตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของการเร่งรัดของคนที่ขอส่งเสริมการลงทุนกับ บี โอ ไอ
ครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเราบอกว่าเราไปเจรจาการค้านายกไปเชิญชวนบริษัทนู้นบริษัทนี้มาลงทุนในประเทศไทย ส่วนหนึ่งเนี่ยพอเขามาลงทุนในบ้านเราเขาจะขอส่งเสริมการลงทุน
เขาไม่ใช่แบบเขาไม่ใช่แบบยกหูแล้วก็
กับบี โอ ไอ
เฮ้ย ขอลงทุนหน่อยแล้วจบ ไม่ใช่ เขาต้องวิ่งผ่านเข้ามาที่
อ่า
บี โอ ไอ
ใช่เพื่อที่จะมาลงทุนในบ้านเราแล้วก็ขอสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆเช่นขอสิทธิประโยชน์ในเชิงภาษีนู่นนั่น
ครับ
บี โอ ไอ ก็จะถามว่าเอ้ยยูจะมาลงทุนบ้านเราเนี่ยคุณว่าวางแผนการลงทุนไว้เท่าไหร่นู่นนี่นั่นเขาประเมินว่ามีคนที่ขอลงทุนไว้ในบ้านเราเนี่ยเม็ดเงินลงทุนประมาณแปดแสนล้าน
อา
แต่ปัญหาคือแปดแสนล้านมันยังไม่มาวันนี้
ครับ ใช่
พวกนี้เขาบอกว่าเรากำลังศึกษาอยู่
อาครับ
เราอาจจะประเมินนู่นนี่นั่นอยู่ขอสักสามปีได้ไหม
อื้อฮือ
สามปีแล้วเดี๋ยวฉันจะมาแปดแสนล้านมาแน่แต่รอสามปีแล้วเขาบอกโอ้รอไม่ไหวสามปี
นานเลยทีนี้ รอ รอกันแงกเลย
เออขอเอาสักปีนี้จากแปดแสนเจียดมาสักหน่อยนึงได้ไหมสามสามแสนได้ไหมสี่แสนได้ไหมอ่าก็ให้
ขอเร่งรัดมาก่อน
บีโอ
อา
ไอ เนี่ยไปคุยกับผู้ประกอบการที่มีการทำดีลทำเจรจาทำข้อตกลงกันมาแล้ว
ครับ
เอกชนเขาอาจจะตัดสินใจเอ้ย เฮ้ยฉันว่าสักสามปีฉันจะลงแปดแสนอ่ะเดี๋ยวฉันอ่ะมาปีนี้แล้วกัน บี โอ ไอ ก็ต้องไปเจรจาไปดึงมาไอ้ถ้าคุณมาในปีนี้เราจะมีสิทธิประโยชน์ในเชิงภาษีเราจะเปิดเขตปลอดอากรให้คุณหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ต้องไปดูว่าลูกเล่นที่จะดึงดูดให้เอกชนเข้ามาลงทุนในช่วงปีนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าเขาก็คาดหวังว่าตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องจักรตัวที่สามที่จะบูสต์จากครม.เศรษฐกิจเมื่อวานนี้ที่จะทำให้เราเนี่ยเดินไปสู่
อาครับ อา ครับ
GDP โต สามเปอร์เซ็นต์ ได้
ครับ
อ่าอันนี้เป็นสามมาตรการหลักๆแต่จริงๆมันมีปัญหาอื่นๆที่ยังพ่วงอยู่อีกนะฮะคุณบุ๊ก
ก็คือหนี้เหรอครับ หรือว่า
ก็คือตัวหนี้หนี้หนี้เสีย
ครับ
ก็มีปัญหาเนาะแล้วก็คนที่กลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่เราพูดไปตอนต้นที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ได้แหล่งเงินทุนได้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่บรรดานักลงทุนเขาเป็นห่วงกันก็คือเรื่องของตลาดหุ้น
ใช่ครับ
ตลาดหุ้นเนี่ย โอ้โหแบบเรียกว่าแย่ฮะทรุดหนัก ติดลบแบบหนักสุดในรอบ สี่ปีแต่ผมพยายาม
โอ้โฮ
refresh streaming ของผมแต่ปรากฏว่ามันไม่วิ่ง
คน คคนอาจจะคน
แอปแอปเจ๊งไปแล้ว
<chuckles> คนอาจจะงง ๆ ว่า เอ่อ บางคนอาจจะเข้าใจเรื่องตลาดหุ้นยากนิดหนึ่งครับ
อ่า
แต่มัน มัน มันเป็นตัวบ่งชี้อะไรเปล่าครับ?
ตลาดหุ้นมันเป็นตัวบ่งชี้ภาวะเศรษฐกิจที่สำคัญว่าถ้าเกิดบริษัทที่จดทะเบียนในประเทศไทย
ครับ
ถ้าเกิดบริษัทนั้นทำธุรกิจได้ดีทำรายได้ได้ดีเขาก็จะประเมินประมาณว่าบริษัทนั้นจะมีรายได้ที่มากขึ้นพอบริษัทนั้นมีรายได้ที่มากขึ้นมูลค่าของหุ้นของบริษัทนั้นก็จะขยับสูงขึ้นขณะเดียวกันพอบริษัททำรายได้ได้มากเขาก็จะปันผลมีกำไรในส่วนของกำไรเขาจะปันผลมาให้ผู้ถือหุ้น
อา ครับ
อ่าแต่ปัญหาคือตอนนี้มันดูเหมือนจะอ่าหนึ่งคนกังวลเรื่องภาวะเศรษฐกิจ
ครับ
สองอาจจะดูเรื่องขาดความเชื่อมั่นอะไรต่างๆนานาแต่ว่าอันเนี้ยมันจะไปผูกกับตัวหนึ่งที่รัฐบาลพูดถึงเมื่อวานก็คืออาจจะตั้งให้มีกองทุน แอล ที เอฟ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
อ่าคือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราอยากจะ ไม่อยากใช้คำว่าหลบเลี่ยงภาษีใช้คำว่าอยากจะลดหย่อนภาษีอะหักค่าใช้จ่าย
ลดหย่อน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 ครับ
เนาะเราก็จะซื้อกองทุนสองตัวคือ อาร์ เอ็ม เอฟ กับ แอล ที เอฟ
อ่าครับ
อ่าแต่มาช่วง จำไม่ได้น่าจะปีหกสองอ่า แอล ที เอฟ เนี่ยมันหมดก็คือไม่มีการลดหย่อนผ่าน แอล ที เอฟ แล้ว
ครับ
แอล ที เอฟ เนี่ยคือเราสามารถเอาเงินของเราไปซื้อกองทุนไว้แล้วถือหน่วยกองทุนนั้นเจ็ดปีพอครบเจ็ดปีปฏิทินเราก็เอาไปขายอ่าแต่ปัญหาคือพอมันไม่ไม่ไม่มี
อืม
แอล ที เอฟ เนี่ยพอคนที่ถือ แอล ที เอฟ มาครบกำหนดเขาก็จะดึงเงินตรงนี้ออกมาพอดึงเงินตรงนี้ออกมาเงินก็จะไหลออกจากตลาดทุนระดับหนึ่งพอสมควรรัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะเอา แอล ที เอฟ กลับมาเหมือนกันอ่ะก็ลองดูนะฮะว่าสามมาตรการแล้วก็มาตรการอื่นๆที่ว่ามานี้จะช่วยนะครับทำให้ตัวเศรษฐกิจกลับมาคึกคักคึกคืนกันได้แค่ไหนแต่ก็เป็นกำลังใจให้รัฐบาล
ครับผม
เนาะอยากเห็นเศรษฐกิจดีอยากอยากผมเชื่อว่าคนดูก็อยากเห็นเศรษฐกิจดี
ต้องต้อง อยากอยู่แล้วครับเพราะมันเป็นปากท้องเราครับ
นะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้า Trending Now นะฮะไม่รู้จะเจอใครแล้วก็ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรบ้างเพราะรู้สึกว่าแหม
พิธีกรพิธีกรเขาเตรียมแซวเราอยู่
เรา เออเราลุกมาทีไรเนี่ยหลังเหวอะทุกทีเลยอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้า Trending Now ครับ